สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เช้าๆ อากาศสดใสก็พามาดู ผักริมรั้ว แบบสบายๆเนาะ วันนี้อากาศดี อารมณ์ดี นี่ก็กระถินนะ นี่อันนี้ตัดแล้วก็ออกใหม่ กระถินเขาจะเกิดง่ายเนี่ย เราตัดจนแบบ เห็นตอเลยอะ เนี่ยเหลือแต่ตอ แต่ไม่กี่วันถ้าฝนตกก็ออก นี่ก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่ปลูกง่าย แค่เสียบใส่กระถางก็เกิดแล้ว ส่วนใบสีเขียวนี้มี เขาเรียกว่า มีหนามด้วยนะ มีขนด้วยนะ คันๆ แต่สามารถต้มจิ้มน้ำพริกได้ เขาชื่อต้นกระทกลก ยอดจะสวย ออกเฉพาะ มีลูกด้วย นี่ก็กระถิน อันนี้เป็น บางทีเขาก็โกอินเตอร์เหมือนกันนะ ขึ้นห้างอะไร ปลูกง่าย หาง่าย เก็บได้ที่ข้างทาง นี่ก็เป็นริมรั้วของบ้านเรา เนี่ย เรื่อยเปื่อย เราก็ถ่ายตื่นมาเราก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยอยู่ริมรั้วของบ้านเราเอง วันนี้ไม่ได้ไปไหนก็ถ่ายใกล้ๆ ตามริมรั้วของเราต่างๆ ไอ้เจ้าลูกกระทกลกเนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนนี้ก็ดอกของเขา ก็สวยอยู่นะ ดอกกระทกลก ส่วนนี้ก็กระถิน แต่เขาจะเกิดง่ายมาก กระถินริมรั้วค่ะ แต่ตอนเนี้ยคือ มีแสงนะ แล้วก็ถ่ายออกมาได้สวยงาม จังหวะที่ถ่ายกระถินริมรั้วอยู่ ก็เจอดอกหญ้าเนาะ สีม่วง แต่ไม่รู้จักชื่อหรอก แต่ก็ถ่ายมาให้ดูด้วยแล้วกัน นี่เป็นช่วงเช้านะ แสงกำลังดี เอาแบบสบายๆตา ดูซิยอดงามงามนึกถึงอะไร นึกถึงส้มตำ น้ำพริกปลาทู นึกถึงป่น กระถินเขาจะเป็น ต้นไม้ที่เกิดขึ้นง่ายนะเนี่ยเพิ่งแบบ มีการถากถางหรืออะไรอะไม่นานก็คือจะ มาเก็บกินได้อีกเหมือนเดิม แล้วก็สวยแล้วก็เยอะ แต่ว่าเวลารับประทานก็คือต้องดูนะเพราะบางครั้งมีเพี้ย เขาจะมีดอกด้วยนะกระถินจะมีดอกแบบนี้ เขาเรียกดอกหรือเรียกเม็ดก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าๆถ้าได้ถ่ายนี่คือมันจะสวยมาก แล้วเขาก็มีฝักด้วยฝักของเขานี่รับประทานกับตำส้มป่นน้ำพริกได้ ประมาณนี้เลยค่ะ อยู่กับต้นจริงๆนะอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะไม่ได้ถ่ายในจานนะ นี่ก็ต้นกล้วย เครือกล้วย กล้วยบางเครือนะ ต้นกล้วยนี่ไม่ใช่ของเรานะคะ เรามาถ่าย ธรรมชาติ สวนกฐินหรือ ผักกฐินหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเจอต้นกล้วยเครือกล้วยเราก็ถ่ายด้วย เนี่ยอย่างเราถ่ายให้ เครือเมื่อกี้นี่มันจะแบบ ใหญ่เนาะแต่ตอนเนี้ยเครือเนี้ยเล็กนิดเดียวคือไม่เสมอกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ แล้วจะมาไลฟ์สาระให้ชมใหม่บ๊ายบายค่ะ